สบายดีพี่นอ้องป้องปายสุขู่สุขนเมื่อนี้มาพบกับในแงาอีกแล้วเลียจะพามาเหตุขวาบประกาศซ้อมเนาะข้างหม้อใส่น้ำมันใส่กระเทียมและก็ขิงพัดให้กระเทียมและขิงสุกพอดีเนาะให้มีความหอมหลังจากนั้นเลียา,ากาดจะเอาสิ้นหมูที่เลียซอยเนาะใส่ลงไปเลย พัดให้ซ้นหมูซุปหลังจากที่ซ้นหมูซุปพอมันมากแล้วเนะี่ยก็จะใส่เครื่องปรุงเนาะสอ้ยวน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลเป็นงัวเนาะและก็ขนอใส่ลงไป หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วเนาะทุกคนเลี่ยงกระเจา้าพักกัดซอมใส่ลงไปเลยพักกัดซอมนี่อยู่ส่วนหลังบ้านของมนง่าเองเนะาะเลี้ยปลูกไว้เพื่อเฮ็ดขี่แหละพักตาพักกัดซอมปลอดสารพิษเนาะใส่ลงไปจนจนท่วมคนแรกอืมเพราะว่าพัดหลายเนาะกินหลายคนก็นเลยพัดได้หลายเขาก็จะเอาจองนะอีกอีก,กมันลง นี่ให้มันมันแนบ,บลงให้พักอันชุกแล้วค่ะคนค้นนเนาะคนนไปคนมาจุนพักมันมันซุกพุ่นแรกหลังจากนั้นเลยนาก็จะมาซิมเบิงนะทุกคนซิมน้าม,มันเป็นจัไดาน,นัวหวานมันพอดีบอกกลมกล่อบลสอูมามิเนาะ หลังจากที่ได้รซชาที่ต้องการแล้วเขาก็มาจ,จัดจานกันเลยมาด้วยทุกคนกลิ่นความผักกาดซ้อมกับเนยาเป็นตาแซบล่หลายมาด้วยทุกคนบ๊ายบายพบกันใ่คลิปหน้าสบายดีทุกคน